เป็นความน่ารักของเด็กๆนะคะเขาเรียกว่าเป็นความน่ารักที่อะไรก็เกิดขึ้นได้หมดเลยนะคะเกิดขึ้นได้หมดเลย
เพราะเรารับสมัครหนูน้อยอายุห้าถึงแปด
ใช่ค่ะ
ปีเท่านั้นค่ะ
ค่ะอ่านะคะแถวที่หนึ่งใกล้จะพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวพี่เป้จะให้สัญญาณนะคะแล้วเราจะทำความเคารพนะคะด้วยการไหว้สวยๆนะคะให้ท่านคณะกรรมการได้รับชมอีกหนึ่งรอบนะคะการไหว้ก็ถือว่าเป็นประเพณีที่ดีงามของคนไทยนะคะเอาละค่ะน่าจะพร้อมแล้วนะคะอ่าพี่ๆจัดแถวให้สวยงามนะคะพร้อมแล้วหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะโอ้น่ารักมากนะคะต่อไปค่ะพี่ๆนำแถวที่สองนะคะอ่าพี่ๆนำแถวแรกนะคะพี่ๆนำแถวแรกอ่าพี่ๆนำแถวแรกเดินเรียกว่ารอบนี้เดินไปขอดอกไม้นะคะจากผู้ผู้ผู้ชมนะคะจากพ่อแม่ผู้ปกครองอีกหนึ่งรอบนะคะ
ตอนนี้ด้านหน้าเวทีเตรียมพร้อมแล้วสำหรับดอกกุหลาบ
ค่ะ
สีที่คะแนนเยอะที่สุดคือสีแดง
ค่ะ ไม่ค่อยเห็นเลยสีแดงนะคะรู้สึก
มีบ้างมีบ้างนะคะมีเยอะพอสมควร
สีขาวจะเยอะไปนะคะขอสีแดงเยอะๆหน่อยนะคะอ่าแถวที่สองนะคะพร้อมนะคะพี่ๆพาน้องออกไปค่ะอ่าแถวที่สองนะคะเราจะไปสวัสดีท่านคณะกรรมการพร้อมกันนะคะอีกหนึ่งครั้งนะคะโอ้ตอนนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่ซื้อดอกไม้นะคะมาให้กำลังใจให้กับน้องๆกันโอ้โหคับคั่งเลยนะคะ
รวมถึงป้ายไฟก็มี
ค่ะ
ปีนี้นะคะได้รับความสนใจจากท่านผู้ปกครองเป็นอย่างมากเลย เนื่องจากเรานะคะจัดล่าสุดก็เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ใช่ค่ะ
เว้นมาเนื่องจากสถานการณ์โควิด แล้วก็ในเรื่องของน้ำท่วม ปีนี้กลับมาอย่างยิ่งใหญ่นะคะ ก็รู้สึกดีใจที่ผู้ปกครองยังนึกถึงเวทีของเทศบาลนครนนทบุรี
แถวที่สองน้องๆเตรียมความพร้อมค่ะน้องๆพร้อมหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ โอ้ น่ารักมากเลยนะคะ เด็กๆ หน้าเวทีก็โอ้โห เรียกว่าแข่งขันกันนะในเรื่องของดอกไม้นะคะ ยังมีจำหน่ายนะ เรียกว่ายังพอมีจำหน่ายเนาะ เหลือน้อยเต็มทีแล้วนะคะ
ท่านต้องรีบซื้อเดี๋ยวรอบสองจะหมดก่อน
ใช่ค่ะ
บางท่านนะไม่ได้พกเงินสดจะสแกนไม่ได้
ไม่ได้นะคะขออนุญาต
ตู้เอ ที เอ็มก็ไกลเพราะมีถนนคนเดิน
ขออนุญาตนะรับเป็นเงินสดเท่านั้นนะคะในวันนี้ แถวที่สามค่ะ เตรียมตัวค่ะ แถวที่สามอ่า แถวที่สามนะคะ แถวที่สามเตรียมตัวนะคะเตรียมความพร้อมของแถวที่สามนะคะ ส่วนน้องๆแถวที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวน้องๆจะได้ไปพักผ่อนด้านหลังเวทีค่ะ
สำหรับหนูน้อยนพมาศสำหรับรอบแรกเรียบร้อยแล้วเราจะเข้าสู่ในช่วงของพิธีเปิดเดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะตอนนี้ผู้ปกครองสามารถมอบดอกกุหลาบเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหนูน้อยของเราในวันนี้ได้เรามีคะแนนนะคะทุกดอกสำหรับดอกกุหลาบ
อ่าน้องๆเดินตามเพื่อนไปก่อนนะคะ เดินตามเพื่อนไปก่อน แถวที่สามนะคะ แถวที่สามจะได้ให้คณะกรรมการนะคะ ได้ยลโฉมนะคะ ในความงดงามของน้องๆอีกหนึ่งครั้งนะคะ เรียกว่าตอนนี้นะท่านคณะกรรมการหนักใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ โอ้โหไม่รู้จะตัดสินให้ใครนะคะ เพราะว่าน้องๆแต่ละคนนะคะ ทั้งน่ารักแล้วก็มีความสามารถนะคะ
เป็นดูนะคะสำหรับหนูน้อยที่เข้าประกวดอย่างที่บอกนะคะเวทีของเราแค่น้องๆกล้ามาสมัครและกล้าเดินแบบนี้ก็ถือว่าเพิ่มความมั่นใจให้กับน้องๆเพิ่มความกล้าแสดงออกรวมถึงได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
อ่าแถวที่สามนะคะ แถวที่สามแถวที่สามพร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะ ตอนนี้ฝนตกนะคะ ขอขออนุญาตเคลียร์ของแป๊บหนึ่งนะคะ คงไม่นานนะคะ คงไม่นาน นิดเดียวนะ นิดเดียวทุกท่านไม่ต้องตกใจนะคะ
เทวดาประทานน้ำมนต์ค่ะถือว่าวันนี้วันดีนะคะ
พ่ออยู่ไหน
หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้วนะคะทุกท่านค่ะหยุดแล้วนะคะ ไม่ไม่ต้องตกใจนะคะ เรียกว่ามานิดเดียวนะคะ มาเพื่อแบบชื่นชมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเนาะนะคะ
โอ้ยมองหาอยู่เนี่ย
อ่าต่อไปแถวที่สี่ค่ะ แถวที่สี่